อ่ะตอนนี้กำลังเดินทางสิกลับไทยแหละครับ ผู้โดยสารมีผมผู้เดียว <laughs> เบิดเรือ มีผมคนเดียว เขาออกก่อนลำหนึ่งมันหันบ่ทันคนเต็ม แต่ว่าลำนี่พอดีเรือคนไทยมาส่งคนลาวพอดีเขาเจ้ากลับฝั่งไทยพอดี เลยได้ผมเป็นผู้โดยสารคนเดียว เออกลับน้ำเพิ่นเกือบตกเรือ เกือบบ่ได้เมื่อ <laughs> รับภารกิจเที่ยวนี้เสร็จสับลงแล้วนะครับ อ๋อเดินทางแล้วครับ มีผู้โดยสารผมคนเดียว คนอื่นเขาเมื่อรถเออเขาเมื่อเรือขั้นก่อนหมดแล้ว พอดีเรือไทยมาส่งคนลาวพอดี ผมเลยได้กลับน้ำเพิ่น อาจารย์ก็ล่อหกโมงแรงหมดแล้ว ตอนนี้ ใกล้สิห้าโมงนะครับ ถ้าผมว่าได้ขึ้นขั้นนี้ก็รออีกชั่วโมงกว่านะครับ หกโมงแรง นะเดินทางกลับไทยแล้วครับบัดนี้ เอาไว้ อี พี ต่อไปจะเก็บ เดินทางใหม่นะครับ ตอนนี้เดินทาง กลับนครพนมแล้วนะครับออกจากท่าแขกมาแล้วนะครับ พอดี เรือคนไทยมาส่งคนลาวนะครับพอดีเมื่อน้ำเพลินนะครับ มีผู้โดยสารมีผมผู้เดียว <laughs> นี่ครับ เบิดเรือ มีคนโดยสารผู้เดียว <laughs> กลับน้ำเพลิน โชคดีอยู่ครับ ถ้าสั้นก็ได้ท่าหกโมงแรง เรือเที่ยวสุดท้าย ตะเวนคอยคำยามแรงพอดีตะเวนรับฝ่าทั้ง ฝั่งนครพนมนะครับ ครับตอนนี้ ข้างในก็ถึงฝั่งแล้วนะครับ ออกจากเมืองท่าแขกมาแล้วออกจาก แขวงคำม่วนมาแล้วนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้นำนะครับนะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไป เอาไว้คลิปหน้านะครับ อี พี ต่อไปนะครับก็จะเดินทางไปใหม่นะครับว่าจะไปเมืองใดนะครับคอยติดตามช่องคนล่าฝัน ชาแนล ของเรานะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นะครับเนาะ ครับ ตอนนี้ก็ เรือกำลังเดินทาง ถึงฝั่งนครพนมนะครับ ค่าเรือกับคนละหกสิบบาทนะครับ ไปก็หกสิบบาทกลับก็หกสิบบาทนะครับ เบิ่งฟังทั้งนี้นะครับ ยามแลงฟังทั้ง เมือง ท่าแขกนะครับฟังทั้ง แขวงคำม่วนนะครับ ก็ ยามแลงทั้งนี้นะครับ อันนี้คือ เมืองท่าแขกนะครับ น้ำโขงก็ใสเย็นนะครับเย็นใส ผู้โดยสารก็มีแต่ผมคนเดียว ถึงรูป พญานาคราชแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็เรือมา ถึงท่านครพนมแล้วนะครับ <laughs> ผู้โดยสารก็มีแต่ผมผู้เดียวนี่แหละครับ <laughs> นี่ครับ ว่างเลย <laughs> อ่ะฮอดบ้านฮอดแล้วบ้าน นึกว่าสิได้ท่าเที่ยวสุดท้ายหกโมงแลงซั่นดอกใครอยู่มีเรือไทยไปส่งผู้โดยสารคนลาวพอดีมันส่งแล้วเพิ่นก็กลับมาพอดี ถึง ท่าเทียบเรือแล้วนครพนมเลี้ยวเรียบร้อยนะครับ ครับ ถึงด่านท่าเทียบเรือแล้วไปขึ้นระบัดเลยครับ อ่า อ่ะ มาถึง ฝั่งไทยแล้วบัดนี้ ก็จะขึ้นไปด่านพละบัดนี้ ครับ ไต่บันไดขึ้นไปอีกก็เมื่อยเติบ <laughs> โอ้ย ยังใครอยู่ยังเดี๋ยวมาก่อนเวลาอยู่นึกว่าสิเด มาเที่ยวหกโมงแลงโอ้ย ครับ อ่า สำหรับ คลิปนี้นะครับท่านใดเข้ามาชมแล้วก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับท่านใดที่เข้ามาชมแล้วทางช่องคนล่าฝัน ชาแนล ของเรานะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ อ่ะตอนนี้ก็กลับมาถึงฝั่งไทยแล้วนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ย่างไปหารถแล้วครับบัดนี้ โอ้ย ว่ามันสิบ่ได้มา ง่ายนึกว่าสิหกโมงแลง เป็นดีมีเรือ ไปส่งผู้โดยสารเพิ่นกลับมาเรือเป่า ก็เลยได้ผมมาเป็นผู้หมู่มาคนเดียวผู้โดยสาร นี่คือตัวฟังทั้งนครพนมนะครับ นี่ครับ ผมก็สิย่างไปหารถละบัดนี้รถจอดอยู่ ข้างเซเว่นละหลังเซเว่นละ นี่ครับ นี่คือฝั่งนครพนมนะครับ มีตลาดคนเดินยามแลงนะครับ อยู่นครพนมเฮานะครับ นี่ครับ มีสินค้าหลากหลายอย่างนะครับมาจำหน่ายนะครับอยู่นี่ ริมแม่น้ำโขงนะครับ วิวทิวทัศน์สวยงามมากนะครับนี่ครับ อยู่ใกล้ๆกับลานพญานาคนี่นะครับ นี่ครับ ตลาดคนเดินยามแลงนะครับ นี่ครับ ฝั่งนครพนมเฮาคึกคักพอสมควรนะครับ นี่ครับ ตลาดแลงๆนะครับมีทุกมื้อนะครับเพิ่นมาขายของ เป็นตลาดคนเดินนะครับของจังหวัดนครพนมเฮา นี่ครับ มาแรงคนกสิมา ย่างเล่นย่างชมวิวนะครับ นี่ก็ซื้อของนะครับ ย่างซื้อของซื้อเสื้อผ้า นะครับ ตลาดคนเดินยามแลงนะครับ อยู่นครพนมเฮา ด้านนี้ก็กลุ่มเสี่ยงนะครับ ผู้ใดมักเสี่ยงก็มาทางนี้ นะครับ ของเล่นเด็กน้อยก็มีนะครับมีหลายอย่างนะครับ ตลาดคนเดินยามแลงนะครับ นี่ครับตลาดคนเดินยามแลง ทางนี้ก็กลุ่มเสี่ยงนะครับใครมักเสี่ยงก็มาทางนี้นะครับ มีหลายนะครับ <laughs> ใครมักเสี่ยงโชคก็มาทางนี้ นะครับ โอ้ บรรยากาศคึกคักดีนะครับ ยามแลงๆอยู่ฝั่งนครพนมเฮา
การหอมแก้มให้บ่บ่สำคัญหอมแล้วไปเห็นงานที่ได้มีเงินใส่
ตลาดคนเดินนะครับ อ้าว อย่าว่าได้กายเซเว่น ตลาดคนเดินยามแลงนะครับ ทางนี้กับ กลุ่มเสี่ยงนะครับทางนี้ผู้ใดมักเสี่ยงโชคมาทางนี้ <laughs> ด้านนี้คือกลุ่มเสี่ยงนะครับ ผู้ใดมักเสี่ยงมาทางนี้ <laughs> นี่ครับ ตลาดคนเดินยามแลงนะครับ นครพนมเฮา ใครมักเสี่ยงโชคมาทางนี้ นะครับ อยู่ลานพญานาคเขานี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะขอไปเอารถกันครับอยู่นี่ครับรถผมจอดอยู่ หลังเซเว่นนะครับ เดินทางกลับ พุละ อำเภอวาริชภูมิเฮาพุละ